สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพบกับน้องปุ้ยรถบ้านอีสานลอยเกินที่เรานะคะพี่น้องวันนี้น้องปุ้ยนะคะจะมาขอรีวิวรถนะคะพี่น้องรถเขาไหมนะคะเป็นรถครอบครัว SUV 7 ที่นั่งนะคะเป็นรถ TOYOTA FORTUNER TRD นะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 TRD นะคะพี่น้องปี 2019 ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะตัว TRD เป็นตัวท็อปสุดของตัวรถ Fortuner นะคะว่า Option ของแต่งเขามีอย่างมาแน่นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะพร้อมกระจังหน้านะคะกระจังหน้า โครเมียมดำนะคะนี่ค่ะพร้อมโลโก้โตโยต้านะคะตัดด้วยสีเงินนะคะตกแต่งมาด้วยตัวหนังสือ Fortuner นะคะ นี่ค่ะ มาค่ะมาไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ LED นะคะพี่น้อง ของไฟตัดหมอกนะคะ ล้อแม็กนะคะจะเป็นล้อแม็ก TRD นะคะพี่น้องขอบ 20 นะคะยางมิชลินปี 2022 นะคะหนึ่งยางยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะพี่น้องนะนี่ ค่ะมาเบิ่งหูกระจกกันค่ะตกแต่งด้วยนะคะ หูกระจกนะคะ คาร์บอนนะคะ ตกแต่งโครเมียมคาร์บอน TRD นะคะนี่ค่ะมีหูไฟหูกระจกน้ำค่ะ นี่ค่ะมีบันไดมาให้น้ำเราค่ะ ค่ะกุญแจเป็นแบบ keyless นะคะพี่น้องนะอันนี้ก็ติด โครเมียมคาร์บอนมานะคะ สีดำนะคะ นี่เลยนะคะเบาะนะคะจะเป็นเบาะดำแดงนะคะเบาะหนังสีดำแดงตัดด้ายแดงนะคะ TRD จะตัดด้ายแดงนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าสองข้างนะคะฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะพี่น้องนี่ เลย สวยๆจ้า แต่ผู้ใดหารถครอบครัวใส่อยู่นะคะพี่น้องก็แนะนำได้นะคะคันนี้ไม่ใหม่ค่ะพี่น้องรถใหม่อีกนะคะ นี่ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นแอร์ร้าวนะคะนี่แอร์ร้าวตรงผู้โดยสารนะคะ อันนี้ตอนที่สองนะคะ นี่ค่ะตรงกลางก็มีหมองใส่วางแก้วนะคะใส่แก้วได้นะคะ นี่เลยเบาะยังใหม่ค่ะพี่น้องสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นกระตกแต่งด้วยโครเมียม นะคะ TRD มาสีดำนะคะพี่น้อง เครื่องยนต์ 2.8 นะคะเนี่ยเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ นี่ค่ะ ไฟท้ายค่ะเป็นไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายล้น ดำมาแล้วนะคะ โครเมียมล้นดำมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะฝาท้ายนะคะก็เป็นฝาท้ายอัตโนมัตินะคะ เปิดปิดอัตโนมัติได้ค่ะพี่น้อง นี่เลยนะคะ เวลาปิดปิดตรงนี้นะคะนี่ เบื้องข้างหลังกันค่ะนี่ค่ะ อันนี้เจ้าของเก่าเขาแบบ สั่งพรมมาไว้นะคะสั่งพรมแบบเขากับชุดของตัวนี้เลยนะคะ ส่วนเบาะหลังนะคะพี่น้องเบาะหลังนี่ก็สามารถพับขึ้นแล้วก็ห้อยไว้ได้นะคะ ก็เป็นพื้นที่กว้างค่ะนี่ค่ะ ช่องแอร์แถวหลังก็มีนะคะ พี่น้องนี่ช่องแอร์แถวหลังก็มีมาให้นะคะนี่ค่ะ ตัวนี้รถเดิมๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะฝาท้ายไม่เคยแกะเลยนะจ้า นี่ค่ะฝาท้ายเดิมๆจ้ะพี่น้องไม่เคยแกะ นี่เขาติดลำโพงข้างหลังมานำจ้ะพี่น้อง ค่ะเปิดปิดอัตโนมัติเด้อค่ะพี่น้อง ทะเบียนบ่ได้ให้นะคะเจ้าของเก่าเอาคืนเนาะเป็นทะเบียนประมูลนะคะ พี่น้องนะเพิ่นบ่ได้ให้นี่ค่ะกล้องหลัง เลยความกล้องหลังให้เลยจ้า สวยๆแล้วค่ะพี่น้องคันนี้นะ บอกเลยว่าสวยของแท้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผู้โดยสารนะคะนี่ค่ะปรับไฟฟ้าด้วยกันนะคะ สามารถเลื่อนหน้าถอยหลังปรับเอนนอนได้นะคะเอนให้มันเข้ากับเวลาเขาขับนะคะสะดวกสบายนะคะพี่น้อง กระจกก็เป็นกระจก4บานอัตโนมัตินะคะพี่น้องนี่ค่ะ ตัวนี้ไมล์ก็แล่นไปประมาณ140,000กว่ากิโลนะคะ ตัวนี้เป็น push start แล้วนะคะ push start จะเป็นสีแดงนะคะ ของชุดTRD ค่ะ เดี๋ยวสิพาลองสตาร์ทเบิ่งนะคะปึ๊บปุ๊บปุ่มนี่ค่ะเลยนี่ค่ะ นี่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัสนี่ค่ะ มีระบบนำทางให้นำนะคะ พี่น้องนะ หน้าจอสัมผัสแอร์นะคะเนี่ยสามารถปรับแอร์นะคะ ตัวนี้ได้นะคะ พี่น้องพัดลมนะคะนี่ค่ะเลื่อนได้พัดลมนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง AC นะคะ ตัวนี้ตัวบนในรถนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ พี่น้องมีตัวการทลายลื่นนะคะออโต้โฮมนะคะ แล้วก็โหมดขับขี่ eco mode นะคะนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ส่วนเบรกมือนะคะพี่น้องก็ยังเป็นเบรกมือแบบตึงแบบเก่าอยู่นะคะ พี่น้องนะนี่เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่น้องใหม่มากค่ะพี่น้องตัวนี้ใหม่มากใหม่กริบเลยนะคะ พี่น้องนะสวยๆใหม่กริบเลยจ้านี่นี่เลยค่ะไม้ก็ถือว่าแล่นมาหลายนะคะพี่น้องนะนี่ค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจนะคะTOYOTA FORTUNER เครื่องยนต์ 2.8 นะคะ TRD ปี 2019 คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่เพียง 939,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจนะคะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้าหาเบอร์น้องปุ้ยได้ที่เบอร์ 0806048422 นะคะพี่น้องนะถ้าพี่น้องสนใจก็สามารถใช้เบอร์โทรนี้โทรเข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้น้องปุ้ยก็ฝากไว้ในเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะเดี๋ยวน้องปุ้ยจะมารีวิวให้เบิ่งหลายๆคันนะคะพี่น้องนะเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้น้องปุ้ยก็ฝากปุ้ยรถบ้านอีสานร้อยเกินไว้ในเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ